NiuFinland นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาติดตามนะคะ ผลแอปเปิลนี่คือต้นแอปเปิลต้นแรกที่นิวลงวิดีโอไปนะคะขณะนี้เนี่ย ต้นแอปเปิลก็ได้เริ่มที่จะสุกนะคะ สุกงอมเป็นอย่างดีนะเพื่อนๆนะคือว่า ใบไม้เนี่ยใบแอปเปิลเนี่ยเริ่มที่จะเป็นสีเหลืองนะคะนั่นหมายความว่าขณะนี้นะคะประเทศฟินแลนด์นะคะเริ่มที่จะย่างเข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ดังนั้นเนี่ยผลไม้ต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มที่ จะสุกนะคะ สุกงอมเดี๋ยวนี้จะให้ดูด้านบนนะคะ เดี๋ยวลองแกะเดี๋ยวลองชิมลูกนี้ดูนะเพื่อนๆนะ ลูกนี้สวย คือการสังเกตนะคะแอปเปิลเนี่ย ลูกที่มันสุกเต็มที่แล้วเนี่ยเวลาที่เราเด็ดออกมาเนี่ยมันจะร่วงมันจะหลุดออกมาโดยง่ายนะแต่อันนี้คือว่ากำลังเริ่มที่จะสุกแต่นี้จะลองทานดูเพื่อนๆนะ เพื่อน น้ำแอปเปิลเนี่ยเยอะมากๆมีรสชาติ หวาน อมเปรี้ยว แล้วก็จะมีน้ำผลไม้เนี่ยเยอะ ติดคอ มีน้ำผลไม้เยอะจะลองกัดทีหนึ่งนะ ก็ มีความกรอบละมุนแล้วก็กรอบแบบว่าชุ่มคอ ไม่หวานจนเกินไป แต่ความหวานเนี่ย เป็นความหวานที่แบบว่าหวานอร่อยหวานอร่อยนะเพื่อนๆนะ เหมาะ ที่จะทำเป็นน้ำผลไม้นะ เพื่อนดู สุกแล้วนะ เพื่อนๆรสชาติดีมากๆเลยที่มันสุกแล้วเนี่ยตอนที่นิวมาเก็บกินครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนแบบ ยังไม่สุกดีนะจะให้ดู ตอนที่นิวมาเก็บกินครั้งแรกเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ลักษณะสีเขียวอย่างนี้นะคะแต่จะออกเป็นลักษณะอมเปรี้ยวอมหวาน แต่อันนี้จะเป็นลักษณะคือหวานนำเปรี้ยวปลาย พอมันสุกแล้วเนี่ยจะเป็นลักษณะคือหวานนำเปรี้ยวปลายแล้วก็จะมีสีสวย แล้วก็จะมีความกรอบอร่อยมากๆ กรอบอร่อยแล้วก็มีกลิ่นหอม นี่ชอบสายพันธุ์นี้นะ นี่เป็นสายพันธุ์พื้นเมืองเลยนะที่ชาวฟินแลนด์มักจะปลูกเพราะว่าหนึ่งมีอายุยืน สองรสชาติดีแล้วก็แอปเปิลต้นนี้มันจะสุกไล่เลยนะ จะออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆจะมาสุกอีกทีหนึ่งก็จนถึงปลายเดือนกันยายนนะคะ เราอาจจะมีเหลือติดนะคะให้กินเนี่ย จนถึงเดือนพฤศจิกายนนะคะ เพื่อน รสชาติดีมากๆเลยนิวชอบ นี่คือเริ่มสุกนะจะเป็นลักษณะนี้คือเริ่มใกล้สุกแล้ว แล้วนี่ก็จะเป็น ผลมันสวยเพื่อนๆนะคือที่นี่เขาปลูกแบบธรรมชาติคือเขาจะไม่ใส่สารเคมีอะไรทั้งสิ้นนะนิวถึงได้กล้าเก็บกินแล้วก็คนที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงเนี่ยก็สามารถที่จะมาเก็บกินได้นะคะ เพื่อนๆดู ลูกนั้นสวยนะ คือความดกเนี่ย ดกมาก ดกมากๆเลยคือ นิวชอบนะชอบแอปเปิลต้นนี้ เพราะว่ารสชาติมันหวาน รสชาติหวานกรอบเพื่อนดู สีสวยนี่เป็นพันธุ์พื้นเมืองของชาวฟินแลนด์นะที่นิยมปลูกกันมากนะแทบทุกบ้านนะต้องมีพันธุ์นี้ติด นี่ขนาดที่มันเล็กอยู่แต่นิวขอบอกนะว่าประเทศฟินแลนด์เนี่ยต้นผลไม้เนี่ยหนึ่งต้นเนี่ยเขาจะเสียบกิ่งพันธุ์ไปเยอะนะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อย นี่ก็กำลังจะสุกเพื่อนๆนิวคิดว่านี่เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะ คือแอปเปิลปีนี้มันดกมาก ดกมาก เนี่ยอันนี้ต้องสอยมากินให้หน่อย อันนี้สุกแล้วเพราะว่าพอเราเด็ดปุ๊บมันจะหลุดเลยแสดงว่าสุกแล้ว ฝั่งนี้นิวไม่เคยมาถ่ายเลยนะ นี่ก็สุกแล้วนะ นี่ก็สุกแล้วเหมือนกัน เพื่อนๆลองดูข้างบนดิ สุกสวยใช่คือรสชาติมันดีเพื่อนๆคือรสชาติมันดีรสชาติดีมาก รสชาติหวานอมเปรี้ยวแล้วก็มีความกรอบอร่อย คือพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่นิวชอบมากนะเป็นพันธุ์พื้นเมืองเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะข้างบน มันออกดกแล้วแอปเปิลเนี่ยมันจะออกดกอย่างเงี้ยตลอดไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนนะ แล้วแอปเปิลเนี่ยบางสายพันธุ์เนี่ยมันก็จะ สุกเฉพาะช่วงเดือนพฤศจิกาธันวา ถ้าหากว่าหิมะยังไม่ตกมันจะมีแอปเปิลบางสายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์ช่วงฤดูหนาวนะ โอเคเพื่อนๆ นี่ก็คือความสุกงอมของต้นแอปเปิลนะคะที่สุกคาต้นนะ นี่เป็นแอปเปิลต้นแรกนะคะที่นิวได้ทำวิดีโอลงไว้ ถ้าหากว่ายังไม่สุกเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเพื่อนๆนะ แต่พอสุกแล้วเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะครึ่งหนึ่งจะเป็นสีแดงอีกครึ่งหนึ่งจะเป็นสีเขียว จะมีรสชาติกรอบอร่อย แล้วก็ เป็นต้นแอปเปิลที่มีอายุยืนมาก ดูลำต้นนะ ลำต้น คือว่าปลูกครั้งเดียวเนี่ย อยู่เป็นร้อยปีอะคือแอปเปิลเนี่ยอยากให้ลองปลูกคือว่า สนับสนุนนะเพราะว่าปลูกแล้วเนี่ยมันคุ้มค่า
เพื่อนขณะนี้นะคะประเทศฟินแลนด์ก็ได้เข้าสู่ฤดูใบไม้ ร่วงนะคะนี่เป็นเดือน ปลายเดือนกันยายนนะคะ ผลแอปเปิลนะคะก็สุกคาต้นนะคะ บางลูกก็ยังเหลืออยู่ก็จะมีตกนะเป็นจำนวนมาก จะเห็นนะคะยังมีเหลือปะปาย นี่จะลองเก็บลูกนี้นะคะ นิวชอบกินแบบว่าสุกๆดิบๆลองชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง นี่นะคะ อันนี้เป็นแอปเปิลช่วงปลายฤดู ใบไม้ร่วงนะคะช่วงปลายเดือนกันยายนนะ กรอบมาก ไม่มีความเปรี้ยวนะ กรอบหวาน เพราะว่าแบบนี้เรียกว่าสุกคาต้นนะ แต่ว่าคนละสายพันธุ์นะเพื่อนๆนะ รสชาติดีมากๆ แต่ความกรอบเนี่ยไม่เท่าตอนที่ยังไม่สุกมากนะ เพราะเนี่ยเป็นช่วงปลายเดือนกันยายน เป็นช่วงฤดูใบไม้ ร่วงนะคะต้นฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็อากาศมันจะเริ่มหนาวเย็นนะตกดึกมาอากาศหนาวเย็นผลไม้มันก็จะ ฉ่ำไปในตัวนะคะแล้วก็จะมีอาการอมน้ำนะคะเนื่องจากว่าอากาศหนาวเย็นแล้วถ้ามันฉ่ำมากๆเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าสุกแล้วก็เน่าไปเลยนะคะ อย่างที่เห็นนะ อันนี้ก็อีกลูกหนึ่ง ก็ร่วงไปเยอะนะคะ ร่วงตกไปเรื่อย เพราะมีการตัด แต่งกิ่งแล้วนะคะ เห็นแต่ใบ มีผลก็ไป แต่กลิ่นนะ อันนี้คือมันสุกคาต้นแล้วมันก็ตกลงมา เพื่อนนะ ทั้งคนแล้วก็ กระรอกก็กินกันเพลินนะคะ ลองดูลูกนี้ ลูกนี้ก็ยังอยู่ในสภาพที่ยังทานได้อยู่นะคะ โอเคเพื่อนๆ นี่ก็เป็น แอปเปิลนะคะ ในช่วง ปลายเดือนกันยายนนะคะ จะเข้า ฤดูหนาวนะเพื่อนๆนะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบว่า เกือบสุกคาต้นนะเพื่อนๆนะ เกือบสุกคาต้น แต่ว่ารสชาติเนี่ย มันก็จะแตกต่างไปจาก ช่วงฤดูร้อนนะ เพราะว่าอากาศมันหนาวเย็น ทำให้ แอปเปิลเนี่ยมันอมน้ำนะคะ อมน้ำแล้วก็มีความชื้น ความกรอบก็จะไม่กรอบมาก แต่ว่า รสชาติก็จะไม่หวานอมเปรี้ยวเหมือนที่มัน ใกล้สุกนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม NiuFinland ค่ะ นี่ก็คือ วิดีโอนะคะ เกี่ยวกับต้นแอปเปิลนะคะ นี่คือเป็นช่วงปลายเดือนกันยายนนะคะ หลังจากนี้ก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะเพื่อนๆนะ NiuFinland ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบาย